글로벌 팬분들 안녕하세요. 네, 저희
น้ำตาไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ เรียกว่าทั้งบริษัทของคิมซูฮยอนตอนนี้ยืนปากเหวแล้วจ้ะ ก็มีการตั้งคำถามมากมายว่า พระเอกระดับชาติแถลงยังไงให้ถูกถอดสปอนเซอร์นะคะ ล่าสุดก็มีสปอนเซอร์ปลิวอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ข่าวเกาหลีค่ะกำลังสนใจบริษัทของคิมซูฮยอนมากๆนะคะ เพราะเหมือนทำท่าจะไปไม่รอดค่ะ มีข่าววงในออกมานะ ซึ่งเขาก็ระบุว่า Gold Medalist นะคะ หรือแอดเขาเรียกว่าบริษัทเหรียญทองนี่แหละง่ายๆดีนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของนักแสดงคิมซูฮยอนนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนด้วยใช่ไหม เขาเดากันว่าตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงินที่เลวร้ายที่สุดนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมา โดยแหล่งข่าวภายในค่ะ ได้ออกมายืนยันว่าเงินทุนของทางบริษัทเนี่ยร่อยหลอจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ และสถานการณ์นี่คือโอ้โหเลวร้ายขั้นสุดค่ะ เพราะเขาลือกันนะคะว่าได้ขอระงับสัญญาค่ะ กับบริษัททำความสะอาดจากภายนอกนะคะ ก็เลยทำให้เกิดการเดาว่าเฮ้ยกำลังจะล้มละลายหรือเปล่านะคะ หมายความว่าบริษัทใหญ่ๆเนาะเขาก็จะจ้างพนักงานเอาซอร์สจากข้างนอกเนี่ยให้มาทำอะไรก็แล้วแต่นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะ โดยเฉพาะเรื่องของบริษัททำความสะอาด บริษัทรปภ.อะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้คือข่าวลือจากวงในเขาบอกว่าตอนนี้เลิกจ้างบริษัททำความสะอาดจากข้างนอกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนี่เป็นการตั้งคำถามนะ และผู้เชี่ยวชาญในวงการเนี่ยบอกอีกว่าการแถลงข่าวที่เต็มไปด้วย emotional นะ เต็มไปด้วยอารมณ์ของคิมซูฮยอนเนี่ยเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ไม่เพียงแค่ตัวเขาจะออกมาโต้แย้งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ ที่เกิดขึ้นกับเขาเรียกว่าคนรักเก่านะคะ อย่างน้องคิมเซรอนค่ะ แต่ยังเป็นมาตรการเร่งด่วนมากๆ ในการที่จะช่วยเหลือบริษัทของเขาให้รอดพ้นจากการล่มสลายนะคะ และดูท่าจะมีเขาคนเดียวนะคะ ที่จะทำให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้น ถ้ามันดีขึ้นนะ หรือว่าจะยิ่งลงเหวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ยังไงเนี่ยนาทีนั้นต้องออกมาแถลงให้เร็วที่สุดแล้ว เพราะว่าบริษัทเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยเหมือนยืนอยู่ปากเหวแล้วนะคะทุกคน ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าจากการปรากฏตัวที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาของดาราดังเนี่ยยิ่งทำให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยมันยิ่งแย่นะคะ และถ้าเกิดว่าไม่รีบออกมาแถลงเนี่ยอาจจะต้องปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการควบรวมและซื้อกิจการนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาเห็นรูปแบบของบริษัทเหล่านี้มาเยอะนะคะ เขาให้ความเห็นว่าจริงๆแล้ว Gold Medalist นะคะ เคยมีเงินที่เป็นเงินส่วนเกินในบัญชีเนี่ย ก็คืออาจจะอารมณ์ว่าเงินสำรองเนาะ อยู่ 2-3 พันล้านวอนนะคะ ก็คือมีเงินกักเอาไว้ ก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้จะเรียกว่ากำไรหรือว่าเป็นเงินทุนอะไรสำรองอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านวอน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าสปอนเซอร์ถอดออกหมดเกลี้ยงเลยนะคะ กว่า 20 รายการ เขาบอกว่าตอนนี้โฆษณาก็ถอดทุกอย่างถอดหมด แต่แม้ว่าเขาเรียกว่าสปอนเซอร์เนี่ยจะไม่ได้เรียกค่าปรับทุกเจ้านะ ก็ยังทำให้แบบเสียเงินย่อยยับขนาดนี้ ถ้าเรียกหมดทุกเจ้านี่ก็อาจจะ ไปนานแล้วอะพูดง่ายๆนะคะ แต่เขาบอกว่าไอ้การคืนเงินบางส่วนนะคะสำหรับบริษัทโฆษณา ad หรือว่างานต่างๆเนี่ยหรือว่าอยู่ๆต้องมายกเลิกกิจกรรมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอให้บริษัทเนี่ยล่มจมได้แล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าไปว่าค่าปรับเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับจำนวนเงินที่เขาจ้าง แต่ค่าปรับเนี่ยมันคูณนะ จะคูณเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ เพราะว่าเขาก็มองว่ามันเป็นการเสียหายทั้งเรื่องธุรกิจเนาะ คุณไปรับปากว่าจะทำคุณเป็นภาพลักษณ์ของเขา แต่คุณทำเขาเจ๊งแบบเนี้ยเขาก็เรียกคุณคืนแน่นอน ซึ่งเขาก็บอกว่าเรื่องนี้บริษัทอาจจะยังไม่ได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าตกลงจะรอดหรือจะร่วงอะไรยังไง แต่ว่าทางบริษัทเหรียญทองค่ะ ตอนนี้พยายามหาทุนจากภายนอกอย่างจริงจังเลยนะคะ เร่งรีบด้วย ซึ่งเขาบอกว่าบริษัทค่ะจำเป็นต้องได้รับเงินประมาณ 6,000 ล้านวอนนะคะ ถึงจะอยู่รอด ซึ่งเงินก้อนนี้ต้องได้ก่อนการแถลงข่าวด้วย แล้ววงในยังบอกอีกว่า ได้ยินมาว่าพวกเขาเนี่ยถอดบริษัททำความสะอาดที่รับจ้างจากภายนอกออกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยขั้นตอนต่อไปของบริษัทของคิมซูฮยอน ก็คือต้องปรับโครงสร้าง อาจจะมีการเจียดพนักงานออกด้วยหรือเปล่า ซึ่งสื่อต่างๆนะคะยังคาดเดาด้วยว่าการแถลงข่าวของคิมซูฮยอนเนี่ยไม่ได้มีออกมาเพื่อที่จะปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆในแง่ของกฎหมายเกี่ยวกับคิมเซรอนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันยังต้องเคลื่อนไหวค่ะ เพื่อจะปกป้องบริษัทของตัวเอง และต้องเป็นการเคลื่อนไหวที่รอบคอบด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็สังเกตการว่า เอ๊ะ ทำไมพระเอกดังต้องร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้นะ จนตานี้ช้ำไปหมดนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะคำว่าผมไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ และผมไม่สามารถอยู่เฉยได้ในขณะที่ครอบครัวและทีมงานบริษัทของผมต้องทนทุกข์เพราะผมนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยโดนกดดันหลายด้านมากๆ ซึ่งอีกประเด็นหนึ่งที่แอดก็มองตรงกับนักวิจารณ์ของทางเกาหลีนะ คือแอดมองว่าการที่ออกมาเรียกร้องค่าเสียหายจากฝั่งบ้านของคิมแซรอนเนี่ยเป็นเงิน 12,000 ล้านวอนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าสมมุติเราฟ้องทางฝั่งผู้หญิงปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผู้ชายดูเหมือนเป็นฝั่งที่ถูกใช่ไหม เพราะว่ากล้าที่จะไปฟ้องร้องเขา มันไม่ได้มีมุมมองในแง่ของกฎหมายอย่างเดียวนะคะ แต่นั่นหมายความว่าทางฝั่งของผู้ชายอ่ะ ตอนนี้ก็ต้องการเงินด่วนหรือเปล่า ล้อแลกเงินอะไรก็ว่ากันไป <laughs> อะไรอย่างนี้ รถแลกเงินล้อแลกเงินบ้านแลกเงินอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งการไปยื่นฟ้องก็ไม่รู้แหละนะ จะได้ไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็เหมือน ตอนนี้เขาขาดทุนเยอะอะ มันก็ต้องการเงินไปเปย์อะนะ มันก็อาจจะได้ทั้งสองมุมนะคะ ซึ่งจากนี้ไปล่ะค่ะ น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ชีวิตจริงเรื่องนี้นะคะ เพราะการเริ่มฟ้องร้องกันเนี่ย ก็ต้องเสียเงินอีกเป็นมหาศาลเลยทีเดียว ก็ต้องดูว่าเรื่องนี้มันจะไปหยุดที่ใคร ใครจะยอมจบนะคะ หรือว่ามันจะจบลงหรือเปล่า จะต้องเป็นซีรีส์ภาคต่อไหม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วน Disney Plus เองที่ประกาศว่าซีรีส์ที่เขาเล่นไว้เนาะที่เป็นภาค2เนี่ย จะต้องหยุดเลยนะคะ ตอนแรกเขาขอเลื่อนฉายนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย อันนี้คือโจโบอาเป็นนางเอกด้วยนะ โอ้ ก็สงสารชีนะคะ เพราะว่าชีก็ทุ่มเทเต็มที่มาก เห็นบอกว่าอุตส่าห์เลื่อนฮันนีมูนอะไรใดๆต่างๆนะ เพื่อถ่ายทำเรื่องนี้จนเสร็จสมบูรณ์นะคะ รวมไปถึงแอดเห็นใจดารานักแสดงคนอื่นๆที่เขาทุ่มเทมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ Disney Plus เลื่อนไปเลยแบบไม่มีกำหนดนะคะ แล้วจะได้ฉายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุนสร้างก็สูงมาก และเห็นบอกว่า ถ้าวัดจากตัวทุนเนี่ย ค่าตัวของคิมซูฮยอนเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งของทุนสร้างแล้ว โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นะคะ จะได้ฉายไหม ถ้าไม่ได้ฉายก็ขาดทุนหนัก ซึ่งนั่นหมายความว่าทางฝั่งผู้ชายนี่ก็ต้องจ่ายกันอีกอื้อซ่าเลยทีเดียวนะคะ จะล่มไม่ล่มทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง จะเหรียญทองหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะคว้าน้ำเหลว อันนี้ก็ต้องลองดูเนาะ บริษัทชื่อเหรียญทองแต่จะยอมรับได้ไหม ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะนะคะ งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ